สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ นี่โอ้โห ดอกนี้แบบบานเยอะเลยนะฮะ แพรชมพูนะครับ เขาชื่อดอกแพรชมพูนะฮะ เหมือนจะเป็นช่วงที่เขากำลังบานนะนะฮะ นี่คือโซนเลม่อนนะครับ วันนี้นะฮะก็มีแดดนิดนึงนะฮะ ท้องฟ้าก็โปร่งนะครับ แต่ก็เป็นแบบแดดแนวอ่อนแฝงมาด้วยความร้อนนิดๆนะครับ เป็นแดดแนวอ่อนๆแฝงมาด้วยความร้อนนิดๆนะฮะทุกคน ขึ้นชื่อว่าแดดแล้วนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะฮะ ยู วี นะฮะ นิชบานะฮะ เจ้าเงาะชอบนะครับ ทุกคนทำไมไอ้นี่มันเป็นเหลืองๆอะ เนี่ยสายม่านใต้เนี่ยทำไมเป็นเหลืองๆ จะตายหรือเปล่า หรือว่ามันหมดอายุไขมัน แต่ตัวใหญ่อะแบบไม่เหลืองนะ เนี่ยตัวเนี้ยไม่เหลือง เนี่ย ตัวนี้สมบูรณ์ดี เขียวนะฮะ งอกเงย งอกงามเจริญเติบโตนะฮะ โอ้ส้มคำขอดนะฮะ ก็แบบมี นี่นะครับ ส้มคำขอด เอาไปทำเชื่อมน้ำผึ้งนะครับ อุ้ย อุ้ย เป็นไง หิวไหม พามาสวนแต่เช้าเลยนะฮะ ผมเดินกลับมา เธอก็นั่งด้อมๆมองๆอยู่แถวเนี้ย พาเธอมาสวนแต่เช้า อืม บรรยากาศก็ลมพัดเอื่อยๆดีนะครับทุกคน ลมพัดเอื่อยๆไม่ได้แบบ มีแสงลงมานะครับ แต่เดินออกจากร่มนะครับ ก็คือมีแสงแดดอะไรอยู่นะครับ ช่วงนี้เชียงใหม่นะฮะ ก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เยอะเหมือนที่อื่นๆนะ ที่อื่นๆนะครับ ที่แบบเขามีที่นาเยอะๆ เหมือนแถวภาคอีสาน หรือว่าแถวภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นนะฮะ ก็แบบอาจจะฝนตกบ้างนะครับ นะฮะ ก็อย่าให้ตกหนักมากเกินไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะท่วมที่นาที่ไร่กันนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงทำนุ่งทำนากันด้วยนะฮะ ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับ อืม ก็มาเดินดูสวนด้วยกันนะครับทุกคน อะไรเขียวๆนะครับ สบายตานะฮะ เจริญหูเจริญตา ก็แบบมาเดินดูนะฮะ มันสวนก็ไม่ได้แบบสวยเลิศเลออะไรนักหนานะครับ ก็แบบไปแต่งไปตามสถานการณ์ หรือว่าแต่งไปตามความคิดไอเดียที่แต่ละวันนะฮะ ก็คือมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะทำอะไรจะทำอะไรนะฮะ ความเรียกง่ายๆว่าความคิดรายวันดีกว่าครับ <laughs> เรียกว่าความคิดรายวันเนี่ยครับ ฮะ อืม ต้นนี้เหมือนดอกเขาจะหอมๆอะ ดอกอะไรไม่รู้นะฮะ ดอกเขาจะหอมๆเนี่ยเครือเถาวัลย์แถวนี้นะฮะ ก็แบบให้เขาเลื้อยขึ้นข้างบนนะครับ อืม ยุงกัด อือ อือ นี่ ไอ้ดูการเมืองเหมือนมันจะรุนแรงขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีหรือว่าไม่คลี่คลายนะ เหมือนแบบล่าสุดเอาเตียงสีชมพูมาโพสต์อะ ไม่รู้แบบฝั่งนู้นเขาต้องการสื่ออะไรนะฮะ ไม่รู้ฝั่งนู้นเขาต้องการสื่ออะไร เอาเตียงสีชมพูมาโพสต์อะ เออ มันตีความออกไปได้หลายแนวนะ โอ้ทุกคน ลีกัวยู ลีกวนยูกิ่งตอนนี้สงสัยขาดน้ำหรือว่าแบบเขาต้องช้ำแน่เลยเนี่ย ใบเนี่ย พอตัดออกมาจากกิ่งอะไรของเขาเนี่ย มันเหี่ยวสลดหมดเลย เดี๋ยวผมต้องหาน้ำมารดแล้วเนี่ย หรือว่าแบบ มันคือเขากินน้ำไม่พอ ผมว่าน้ำไม่พอ เพราะว่าใบเขาเยอะกิ่งมันใหญ่ เนี่ย ใบเหี่ยวเห็นได้ชัดเลย เหลืองแล้วฮะ สงสัยจะตายแล้ว อ่า ก็มาในโซนข้างหน้านะทุกคน วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ หลายๆคนนะครับ ก็หยุดบ้าน หยุดอยู่บ้านพักผ่อนนะฮะ หลายๆคนก็ทำงานนะฮะ แล้วค่อยพักพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ อืม ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ทำงานอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้วันเสาร์นะฮะ ค่อยหยุดวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งเนาะ รออีกวันหนึ่งฮะ ค่อยหยุดนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ มาอัปเดตคลิปให้เห็นสวยๆนะครับลีกวนยูก็เธอหน้าฝนนะครับเธอถูกใจกับแดดกับฝนนะฮะเธอก็เลยเจริญงอกงามนะฮะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมตัดเพิ่งตัดไปได้ไม่ถึงสองอาทิตย์งอกอีกแล้วนะฮะ ใบสนนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะใบสักนะไม่ใช่ใบสน แบบงอกเร็วมากเลยนะฮะ อืม นี่แหละครับก็มาอัปเดตให้เห็นเป็นรายวันนะครับ สำหรับสวนของเรานะฮะมาอัปเดตให้เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับใครมีใครที่แบบอยากพูดคุย หรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นคิดเห็นอะไรนะก็คอมเมนต์มามาได้นะครับในคอมเมนต์นะครับแล้วจะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมทำไมแบบผมไปชิมไอ้ดีปลีมาไง มันก็เลยเป็นลิ้นแข็งๆลิ้นไอ้เนี่ยมันก็เลยพูด เป็นแบบลิ้นแข็งๆอ่ะทุกคน อ่าแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสวัสดีครับ